Morning Podcast by Coach Jibb สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ Morning Podcast เริ่มวันใหม่กันอย่างมีพลังโดยผมเองครับโค้ชจิ๊บครับ วันนี้ผมอยากจะมาเริ่มวันใหม่กับทุกท่าน วันนี้เราอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการตั้งอะไรนะ แต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจ และเห็นความสำคัญ ของการเปลี่ยนแปลง ผมเชื่อว่าทุกท่านได้ยินมาตลอดนะว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะต้องพัฒนาตัวเอง แต่ก็อาจจะมีหลายคนไม่น้อยเลยฮะที่ไม่เข้าใจว่ามันจะต้องเปลี่ยนยังไง แล้วเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะได้อะไรมันจะดีตรงไหน เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ครับ คือการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์เนี่ยฮะ มันเกิดขึ้นในทุกๆวันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วรู้สึกไหม ถ้าเอาทางกายภาพแล้วกันเซลล์เราก็ผลัดอยู่เรื่อยๆมี ข้อมูลที่เขาบอกนะฮะทุก4ปี หรือทุก7ปีเนี่ยเซลล์อะไรต่างๆในร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนไปโดยที่มันจะผลิต เซลล์ใหม่ขึ้นมา หรือถ้าพูดกัน ให้เข้าใจง่ายๆคือเราก็จะเปลี่ยนอวัยวะชิ้นนั้นไปเลย แต่ในขณะที่เปลี่ยนเนี่ยมันเป็นการสร้างเซลล์ใหม่แล้วก็ผลัดเซลล์เก่าออกไปสุดท้ายมันคือชิ้นใหม่ฮะ คราวนี้เมื่อร่างกายเราเปลี่ยนแปลงทุกวันอยู่แล้ว ชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงทุกวันสังคมเปลี่ยนแปลงทุกวัน ถ้าเราเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสของธรรมชาติ เราก็จะมีผลลัพธ์ ที่เท่าเดิมหรืออาจจะแย่ลงด้วยซ้ำ ลองคิดดูนะ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้น เราจำเป็นที่จะต้องควบคุมการเปลี่ยนแปลงของเราให้ไปในทางที่ดีขึ้นด้วย ซึ่ง ความสงสัยของหลายคนว่ามันจะต้องเปลี่ยนตรงไหนให้ดีขึ้นเราต้องรวยขึ้นเหรอหรือเราต้องผอมลงเหรอ นั่นคือส่วนหนึ่งฮะซึ่งไม่ได้เป็นส่วนที่แบบ ไม่ได้เป็นส่วนลึก เพราะส่วนลึกที่ผมอยากจะมาคุยกันวันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในระดับพลังงานในระดับความคิด ในระดับวิธีการปฏิบัติตัวกับความคิดหรือถ้าพูดเอาคำที่เข้าใจง่ายสุด คือการเปลี่ยนแปลงระดับ mindset mindset เปลี่ยนชีวิตจะเปลี่ยน ถ้า mindset แบบหนึ่งคุณก็จะได้ผลลัพธ์ เท่ากับ mindset ที่คุณมี คราวนี้ mindset ที่เราจะต้อง มี แล้วก็จะต้องรู้ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต คือหนึ่งเราจะต้องเป็นคนดีกว่าคนที่เราเป็นเมื่อวานนะครับ ดีกว่ายังไง เราจะเอาตัวอะไรมาเป็นตัววัด ถูกไหมฮะหลายคนสงสัยเอาแล้วเอาอะไรวัดล่ะ คำตอบคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันหนักอะ คำว่าหนักแปลว่าอะไรเต็มไปด้วยความสับสน ความไม่รู้ อารมณ์ด้านลบ ความก้าวร้าว ความเครียด วิตกจริตอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันหนักอะ ถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันอยู่ในโหมดหนัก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  ผมรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะฮะ ที่คุณจะต้องหาทาง ปลดสิ่งนั้นออกไปให้ได้ ในเรื่องต่างๆที่มันทำให้เราหนัก แล้วการที่เราจะปลดสิ่งนั้นออกไปได้มันก็มีอยู่ทางเดียว คือเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกอย่างที่มันยังหนักอยู่ในชีวิตเราเกิดจากสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจในเรื่องเรื่องนั้นในชีวิตนี้ เท่านั้นเองครับ ผมทำงานเกี่ยวกับเรื่องความรัก ทุกท่านก็น่าจะ เคย มีความรัก ทุกท่านก็น่าจะเคยมีเรื่องติดค้างในใจ ที่มันมาจากความรัก บางคนหนักกว่านั้นคือเรื่องติดค้าง ที่มันมีอยู่ในใจเนี่ย อาจจะมาเป็น10ปีแล้วก็ได้หรือ20ปี แล้วมันก็ยังหนักอยู่ มีใครเป็นอย่างนั้นบ้าง ผมเชื่อว่ามี แต่มาคิดกับผมอีกทีนะฮะ ว่าเราควรจะปล่อยให้มันหนักจนถึงวันนี้หรือเปล่า คราวนี้ ผมเชื่อว่าก็คงจะมีเสียงบางคนแบบแย้งออกมาเนี่ยแล้วจะให้ไม่หนักได้ยังไงโค้ช วันนั้นเราโดนกระทำแบบนั้นวันนั้นสิ่งที่เราเจอมันรุนแรงมาก วันนั้นสิ่งที่เราพบเนี่ย มันมีหลายคนที่ไม่ได้เจอเหมือนเราไม่มีใครเข้าใจหรอก ผมเชื่อครับ ว่า คนหลายๆคนแหละ ไปเจอประสบการณ์ชีวิตที่มันไม่ค่อยโอเคมา แล้วมันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่แฟร์ เป็นประสบการณ์ที่ทำไม คนนั้นถึงทำแบบนั้นกับเราหรือบางทีทำไมเราถึงโง่ไปทำแบบนั้นแล้วมันก็ติดอยู่ในใจครับ ที่มันยังติดอยู่ เพราะว่าเรายังไม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่เท่านั้นเอง ทุกคนฟังผมให้ดีนะที่มันยังติดอยู่ เพราะเรายังไม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เท่านั้นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าปัญหาบางเรื่องมันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป แปลว่าเราไม่ใช่คนเดิม แต่หากเรื่องบางเรื่องมันยังติดอยู่ในใจคุณจนถึงวันนี้ทั้งๆที่คุณผ่านมันมาเป็น10ปีแล้วแปลว่าคน เดิมของคุณในเรื่องนั้นน่ะ มันยังอาศัยอยู่ในตัวคุณอยู่ มันจำเป็นที่เราจะต้องจัดการกับมันครับโดยการเปลี่ยนแปลง ให้มันมองว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันไม่สามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของคุณได้อีกแล้ว การเปลี่ยนแปลงข้อหนึ่งที่ผมสามารถอธิบายตรงนี้และให้ทุกท่านเข้าใจได้เลยนะก็คือ การเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ผมรู้ว่าหลายๆคนคงจะบอกโหโค้ช บิวมาตั้งนานนี่พูดอะไรวะ อ่ะ ลองฟังผมดีๆนะ สุภาพสตรีหลายคน ยังมีสเปค ผู้ชาย เหมือนกับ วันที่ตัวเองยังอยู่มัธยมปลายอยู่ก็เยอะ หรือผู้ชายหลายๆคน ก็ยังรู้สึกกลัวอะไรบางอย่างในชีวิต เพราะตอนสมัยเด็กๆโดนบูลลี่หรือโดนแกล้งก็เยอะ ผมพูดกับผู้ปรึกษามาหลายคนว่า เราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการเป็นเด็ก มากกว่าเป็นผู้ใหญ่เสมอ เพราะชีวิตของเราเราเริ่มเป็นเด็กก่อน และเราอยู่ในสภาวะของเด็กมาเป็น10 20 ปีบางคนถึง30 ปีแล้วก็ก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ซึ่งเราคืออ่อนหัดในวัยผู้ใหญ่มาก มันจึงจำเป็นที่เราจะต้องต่อสู้กับเวลาในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นผู้ใหญ่ให้มากขึ้นเร็วมากขึ้น เพราะเนื่องจากเวลามันไม่รอไงแต่เราอะเชี่ยวชาญในความเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นมานานเหลือเกิน ลองคิดกับผมดีๆนะ ความคิดแบบวัยรุ่นของคุณ ความคิดแบบเด็กๆของคุณ เป็นไปได้ไหมที่มันสร้างความเดือดร้อนและสร้างปัญหาให้ชีวิตคุณ จนถึงวันนี้ ลองคิดดีๆนะครับ การตัดสินใจการเลือกคนรักการมีความเชื่อในสังคมในไลฟ์สไตล์บางทีมันมาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็ก จำคุณพ่อคุณแม่มา ดูหนังดูละครหรืออะไรก็ตามที่มันมาสร้างเป็นความเชื่อให้เราครับ แล้วเราเอาความเชื่อนั้นมาใช้ในปัจจุบันปรากฏมันไม่ work คราวนี้พอมันไม่ work มันก็สร้างความทุกข์ให้เรา มันถึงเวลาที่เราจะต้อง อัปเกรดเวอร์ชันตัวของเราให้อยู่ในยุคนี้ ในความเป็นผู้ใหญ่ เปลี่ยนแปลงตัวเองจากความคิดเดิมๆให้ได้ ความคิดเดิมๆผมขออนุญาตพูดในมุมของ ผู้หญิงแล้วกันเพราะ Morning Podcast ผมก็อาจจะเป็นผู้หญิงฟังเยอะแต่ไม่แน่ใจผู้ชายตอนนี้ก็ฟังเยอะละ ยกตัวอย่างเช่น mindset ของการเป็นเจ้าหญิงเนี่ย เจ้าหญิงแปลว่าอะไร ทุกคนก็ต้อง please เรา ถ้าเขารักเราก็ต้องทำแบบนี้ มันมีบางข้อที่ไม่สามารถใช้ได้จริงก็เยอะ mindset ผิดๆของผู้ชายก็มี ผู้ชายที่มีสาวๆเยอะ สาวๆลุมล้อมเท่ อันนี้ก็ผิด ถามว่าทำไมผิด ก็ผู้ชายส่วนใหญ่ที่ทำแบบนี้สุดท้ายก็คือการสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง เห็นไหมฮะ ว่าหลายๆอย่างถ้าเกิดสมมุติเรายังไปยึดความเชื่อเดิม ความทรงจำเดิม ความคิดเดิม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร ความทุกข์ ความผิดหวัง แล้วนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวมาก เพราะเราเอาตัวเองไปทำในสิ่งที่ตัวเองทุกข์จากความเชื่อเดิม โดยที่ไม่รู้ตัว แต่คราวนี้ถ้าคุณฟังผมมาถึงจุดนี้แล้วลองพิจารณากันดีๆ แล้วเราจะแก้ ง่ายนิดเดียวเลยครับ อย่าเป็นคนเดิมครับ คิดอะไรให้เยอะขึ้น เอาตัวเองใช้ความรู้สึกตัวเองเป็นหลักว่าถ้าเราทำเราจะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งนั้น หรือถ้าเราทำแล้วจะไปทำให้ความรู้สึกเกิดขึ้นกับใคร แล้วความรู้สึกที่เขาเกิดขึ้นเขาจะกลับมาทำให้เรารู้สึกอย่างไร โอ้ เราจะเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้น อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้มองเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่ากดดันตัวเองว่าเราจะต้องเปลี่ยนเลยภายในวันสองวัน แต่อย่างน้อยตั้งจิตไว้ว่าฉันจะไม่ใช่คนเดิมในทุกๆวัน แค่นี้มันก็เริ่มเหมือนกับเรากำลังเริ่มเดินทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราละ แล้วหลังจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณจะเซอร์ไพรส์ว่ามันมีอะไรดีๆ อะไรที่มันชูใจเกิดขึ้นระหว่างทางเดินในเส้นทางชีวิตแบบที่จะต่อสู้กับตัวเองเพื่อความเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันอย่างแน่นอน ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับใครที่ฟังแล้วฮึดอยากจะเปลี่ยน อย่างที่บอกครับ ผมไม่เคยหนีไปไหน ถ้ายังไม่ได้ add ไลน์ผมก็ add ไว้ซะ เพื่อมาติชมรายการ บอกว่าอยากฟัง Morning เรื่องไหนบ้าง หรือนะครับ หรือมาสอบถามปัญหาชีวิตปัญหาความรักนะครับ ผมจะเป็นคนตอบเอง แล้วก็มีทีมงานอีก3คน รับประกันครับว่าคุณจะรู้สึกเบา หลังจากที่พูดคุยกับพวกเราแล้ว ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย อย่าลืมมาแอดกันแล้วกัน ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะเป้าหมายที่คุณต้องการรออยู่ข้างหน้าแล้วครับ Good morning ครับ